สวัสดีครับ พบกับผมทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ด นำความเป็นสิริมงคล โชคดี ร่ำรวยเฮงเฮง สมความปรารถนา ทุกสิ่งทุกประการ วันนี้นำคุณศักดิ์สิทธิ์ มาให้ทุกท่านได้ชมกัน และก็ต้องบอกว่าถ้าท่านไหนได้พบได้เจอได้เห็น ในรุ่นนี้หรือมีอยู่แล้วนะครับ เก็บสะสมบูชาติดตัว บูชาติดบ้านติดรถ เป็นสิริมงคลโชคดี ท่านว่าไว้ แคล้วคลาดปลอดภัยมหานิยมมามากมาย อธิษฐานสิ่งหนึ่งสิ่งใดแล้วสำเร็จทุกประการ ท่านว่าไว้มีเคล็ดลับ ในการอธิษฐานให้ตั้งนะโมสามจบ และอธิษฐานระลึกนึกถึงคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณ คุณบิดามารดาครูบาอาจารย์ และอธิษฐานตามความปรารถนา จะสำเร็จได้แน่นอน
โสถิสิทาง
อ๋อ
เป็นคาถาบทที่หลวงพ่อจะใช้เน้นประจำอยู่
ที่โปกาพูดตะกี้นี่นะ
ครับโสถิสิทาง
ครอบจักรวาล
ครอบจักรวาลแต่ถ้ามันบางที่จะมีล่าหน้าผากเสือของหลวงพ่อ ที่หลวง
มีผักเสือนะ
พ่อท่านลงยันไว้ให้ที่ใช้อยู่
อ๋อ ครับ
ที่ใช้ประจำ
ครับอันนี้แจกไม่ได้นะพี่โปกา
ออกไม่ได้
<laughs> บางที4 ทุ่ม
อันนี้ไม่ต้องเลย
มีกี่ชิ้นนะพี่
มี
ชิ้นเดียว
เนี่ยพกอยู่ประจำครับชิ้นเดียวเนี่ย
นี่ถ้าผักเสือ
ครับมันนะ
อ๋อ
คือหนังเสือแต่ไม่รู้หน้าผากหรือว่ามันคงจะไม่ใช่หน้าผากใช่
ครับ
ของหลวงพ่อที่ผ่านมือหลวงพ่อทุกชนิดทุกองค์ทุกอย่าง มีความศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันหมด
โอ้โหพี่ปกคาครับอันนี้ต้องบอกว่า
เหมือนกันหมดแน่
สมาชิกรายการผมนี่ชอบคำนี้มากเลย
ฮะ
นะเพราะว่าบางท่านจะเข้าใจว่าจะไปหารุ่นนี้รุ่นเดียว
ครับ
ถ้าผ่านมือหลวงพ่ออธิษฐานจิตมาเนี่ยนะ
ครับ
ศักดิ์สิทธิ์ทุกองค์
ใช่
เมตตาทุกองค์
เก่งเรียกว่าบารมีของหลวงพ่อนี่อธิษฐานเหมือนทางเดียวกันหมด
โอ้
เหมือนทางเดียวกันหมดเน้นทุกอย่างเมตตาค้าขายแคล้วคลาดปลอดภัย มึงเหนียวไม่มีหรอกถ้าไม่ได้คุยถ้าไม่ได้บอกแต่ว่ามันไปถามผมเคยถามหลวงพ่อ
อ๋อ ครับ ครับ <laughs> อ่า
แล้วทำไมบางคนหมากัดไม่เข้าแล้วทำไมโดนฉีดยาไม่เข้าแล้วทำไมโดนบางคนบอกโดนยิงไม่เข้า เขาบอกมันเป็นก็ โสติสิทางแปลว่าแคล้วคลาดปลอดภัย
อ้าวเหรอฮะ
ท่านบอกมีครบอยู่ในนั้นท่านว่าอย่างนั้น
ขออีกครั้งนะพี่อะไรนะ
โสติสิทาง
อ๋อ
คาถาของท่านตัวแคล้วคลาดปลอดภัย
โอ้โหนี่หัวใจเลย
ท่านบอกมันมีหมดอยู่ในนั้น
ผมคิดมาทุกวันเลยนะหลวงพ่ออาคมท่านเสกคาถาไหนนะ
นะ มันเป็นตัวย่อของหลวงพ่อทั้งหมด
ครับครับครับ
มีลาภมีสุขมี ลาภยศสรรเสริญท่านบอกมันเป็นตัวย่อที่มาเพราะว่าทุกคนมนุษย์มีอย่างนี้อย่างเดียว
อ๋อ อ๋อพี่ประภาสอบถามพ่อโอ้
คุยกับหลวงพ่อหลวงพ่อบอกงั้น
โหเป็นบุญมากเลยวันนี้
จะเขา มนุษย์ที่ไม่มีเรื่องอะไรมาก
<laughs>
มีต้องการลาภต้องการความสุขลาภยศสรรเสริญเงินทอง
อ่าอ่า
แคล้วคลาดปลอดภัย เมตตามหานิยม
ครับ
หลวงพ่อก็จะมีตัวย่อลงมาแล้วก็อธิษฐานจิตเป็นแบบทุกอย่างมีอยู่ในนั้นหมด
อืม พุทธคุณ ศักดิ์สิทธิ์ได้คุ้มครองทุกท่าน ให้โชคดีแคล้วคลาดปลอดภัย ให้สมมุ่งมา่ปรารถนาและเฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับ